เขานะคะ ทางขึ้นเขาภูมโนรมนะคะ ทางขึ้นทางขึ้นโอ้ย
Смотри, какая красота. Вообще такие горы на самом деле, знаешь, такой, серьезно, о, я сейчас вот прям вот почти вищу.
วิว สวยมาก อุ้ย เธอ
Так-то на, на телефоне особо не видно, уж поверь.
เกาะ ดีๆนะ
Круто, круто, круто.
เขาบ่ได้ขึ้นเขาบ่ได้ขี่รถขึ้นมาเพราะว่า
Все, я падаю.
สวนกันหลาย
Вот, вот так вот примерно.
มีบริการนะคะ นี่ไม่ต้อง เอารถขึ้นมาเองมีบริการ
ได้ได้ได้ ที่นี่สวยมาก
ไม่มาเลย
สองปีแล้วผมไม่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 ไปปรับจุกวัน
ไม่มา
เอ่อจุกจุกปีที่นี่
ไม่ไป
มันมีสวย
ไม่ไปกับไม่มาเหมือนกันไหม
ได้
เอ่อตอนนี้ผมไปภรรยาผมไปเอ่อต้นการมากมากเอ่อเด็กเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงผมต้องการภรรยาผมต้อง
อ่า
ได้
โอเค ประมาณแนนนั่นมันเนาะ ประมาณแนนเลยเนาะ ฮะ คือเราเสร็จแล้วแนนแก่ อ๋อเอาเมามาเนาะ มาเบิดมือแบบเอาแล้ว
อ่า ขึ้นมาทางประตูแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวยังไม่เห็นวิวร้านกาแฟเลย อ๋อ นี่ไงวิวร้านกาแฟนู่น โอเค ถึงถึงแล้ว
ตอนที่หอยอายการก็
โอเค
เตรียมใจจริง เอามามาพอดี
ไป
ไอพี่ ร้านคอฟฟี่
เย้ดิ
วิวแล้วนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว มาทำบุญ